ไม่เป็นไรหรอก คือใครล็อกประตู กลายเป็นว่าต้องเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ว่ายน้ำด้วยนะ นี่เราต้องใส่ชุดเกราะสีเหลืองกันว่าไทก้า เอา ถอดเสื้อไหม เออต้องถอดเสื้อสิ ฮึบ ดูมันยิ้มดูมันยิ้ม รอก่อนนะ มานี่มา กระโดดมาหาป้ามา กระโดดมาเลย นี่ไงมันเว้ย
เล่น
อ๋องั้นต้องฝากกินด้วยล่ะกินทอสแล้วเอาของเล่นน้ำมันหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วางไว้
โอ้โห
ไปเยอะ แล้วไอ้
ออกมา โคตรโวยวายเลย โวยวายอะไรกันนั้น นี่เป็นไงล่ะเดินไต่มาไต่มา ไต่มาไต่มา ไต่มาไต่มา
ไป แล้วไปไปตรงไป
ไปไหน
ไปนานเนาะ
ไปดิว่ายไปดิ
แล้วก็มัน
ใช่ เออตีขาไปเอามือเอามือตะกุยไปด้วยเอามือตะกุยไป เออนั่นแหละนั่นแหละ ใช่ เออเอาตะกุยไป เออ ปีนป่ายไปปีนป่ายไป เออนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คุณเกงไทก้าป่ะ
ป้าไปหา จับอยากมา อันนี้ ว่าสิ
โอ้เดี๋ยวว่ายไปดูซิว่าในโรงรถเรามีอะไร ว่ายไปดูซิลูกไม่ต้องจับป๊าป๊าหรอกเดี๋ยวป๊าป๊าเดินนำไปข้างหน้าให้
ป้าป้า ป้า
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเดินมาดูซิตัวอะไร รู้อะไร
ปลาวานมาจับคนหน่อยปลาวาน
ปลาวานเหรอว่ายมาจับปลาวานเร็ว
ปลาไปตรงนั้นหน่อยอ่ะ
ไปสิไปสิเดี๋ยวปัด ว่ายมาที่น้ำพุแล้วน้ำพุ
มาจับ
มาสิ
มาจับยางได้ เอ๊ะไป ไปมันมียายมาช่วย
ยิงใหญ่ ช่วยแล้วจับมือแล้ว
ไป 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 ไปเลย
มาจับยายของข้าแล้ว ทำไมยิ่งว่ายยิ่งถอยหลังไปวะโลกฮะมาถึงฝั่งแล้วนะข้างหลังอ่ะ ดูดิยิ่งว่ายยิ่งถอยหลัง โอ้ยนู่นฝั่งอยู่นู่น ฮะไป
ไปแล้วแม่ ไป ไปแล้วแม่
ว่าไงจ๊ะ
ไปแล้วแม่ ไปแล้วแม่
ยิ่งว่ายยิ่งถอยหลังประหลาดเว้ย นี่ครับ Today พวกเรา เขาบอกเขาชวนสไปเดอร์แมนมาว่ายน้ำ <laughs>